โอ้ย บ่มีหมู่กิน กินผู้เดียวก็ได้ บรรยากาศกำลังได้ฟีล จั่งซี้ล่ะคนเราสิเอาหยังมากมาย อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อยากกินหยังก็กิน อยากกินเหล้าก็กิน บ่มีหมู่ก็กินได้ อืม แต่ว่าคันมีหมู่มันก็สิม่วนอีกแบบหนึ่งเดะ พี่น้องว่าบ่ อืม อืม เด็กน้อยสองอันไปไสว้า ห่าลางเทื่อก็คิดฮอดเขาอยู่
โอ้ไอ้เกด
โอ้ไอ้เก ด
เอ้า
ไอ้เกดคนงาม
เกดภูเขาอุยลุย
มาใหม่ใดอีกบาดทีนี้
อัน บักจ่อยส้มปากแหม
หือ
บักกวางก็ได้เวลาแล้วเดะนี่
เออ จ่อยเป็นเปรี้ยวๆปากแหม
บักกวางก็เป็นส้มๆปากแหม แต่ว่ามื้อนี้ไอ้เกดคืออุยลุยดีแท้ว
เฮ้ย อย่ามา
เออ
ะ
เว้า อย่ามาเว้า พู้นไปกินนำนั่นสาวส้มสาวแป๊ดเพิ่นพู้น
บ่ล่ะ
บ่ล่ะ ลูกพี่พาไปแล้ว อื้อหือ ลูกพี่พาไป
บ่
ครับ
อืม เอาซั้น เอาซั้น เอาซั้น
มื้อนี้ มื้อนี้ก็อยากมากินนำหั้นนะ
แม่น
อืม บ่เป็นหยัง เอื้อยนี่บ่หวงอยู่แล้ว เอ้า
โอ้
กินกิน เอ้า
โโอ้
อันน้อง น้องจ่อยเด้อ
ยขอบคุณครับ โอ้ เปิดก่อนดีกวาง
เอาเอาเลยเพื่อน
โอ๊ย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  มันสิเหี่ยล่ะ อื้อ ค่อยค่อย
อื้อหื
โอ้ย
อ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เกดแหม
เป็นจั่งใดบัดทีนี้
อื้อหื
เอ้า
อ
น้องกวาง
โอ้โธ่ ป๊าด มื้อนี้เหล้าเอื้อยคือหวานแท้
เนาะ
ม่วนน่ะ โอ้ย
หวานอีหลีแหมเออแม่น
อีหลีเนี่ย โอ้ย
โอ้ย หอมขึ้นดังเลย
อืม
อ้วนน่ะ ซุมโตบ่ต้องย้าน มื้อนี้เบิดนี้ซื้อมาสู่กินอีก
โอ
โอ้ย
้ย
เกดคือเว้าถูกใจแต่ว่ามื้อนี้เนาะ
ลามื้อ เว้ย มื้อนี้ อื้อ อยากกินกินเลย อยากกินหยังกับแกล้มจัด
ได้
โอ้ย
พวกโตบ่ต้องย้านดอก เรื่องที่ผ่านมานั่นเอื้อยบ่เครียด
เออ
เพราะว่าหยังติ
ครับ
เพราะว่ามีกินเสมอ
โอ
โอ้โฮ้
ย ถูกใจบักจ่อยหลาย
โตไปกินพู้น
ครับ
มีอยู่บ่ที่สิได้กินนำเขาหั้น
อืม
แต่พูดถึงว่ามื้อนี้ไอ้เกดก็สวยเดะเนาะแต่งหน้าสวยเลยเนาะมื้อนี้
เอออุ๊ย
นั่น
พอถึงกับแสงแดดอ่อนๆยามแลงเนาะ
เอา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 
โอ้ย
เอาเอา
ปะโถ
เอา
อื้อฮือ
อื
กลิ่นที่คุ้นเคย
ม หอมแบบอโรมา
เออ
เอ อ
อย่าถือโดนหลายแก้วหั่นน่ะ
อืม เอาเอา เออ
เฮ้ย โอ้โห
เป็นจั่งใดบาดทีนี้
วันเทน้ำลงสางวะ
หวานจ่วยๆ
บ่
เงินน่ะ
เลย
นี่อย่างเงี้ยเจ้าตัวคือหลายครับเจ้า
เบื้องหลังการถ่ายทำเนาะค่ะนี่เบื้องหลัง
อยู่ไสตัวนี่ เดี๋ยวหาเว้นจังหั่ง
อือฮึ นี่ค่ะเบื้องหลังการถ่ายทำ
เอาขึ้นเลยตัวขึ้นเลยเออ โอ้ยตัวอยู่สิดิ
ค่ะ
กูก็เป็นทางมัน เดี๋ยวว่า กูก็เป็นทางมันนะ
อยู่ทางกอ
ว่ากูเป็นทางมันนะ กูเป็นทางมันเราขึ้นเลยเพราะว่าถ้ากูเป็นทางกองสิ เออ มันบ่แตกเพราะว่าผมว่าเอ้าสู้ เจ้าคือตัวคือตัวครับแท้ดิคือตัวตัวครับตัวหลายแท้เลย
ตัวหลาย
เออผมว่าตัวหลาย
เอ็งเป็นทางมัน
เออ เออว่า บอกไปให้ถูกต้องตัวตรงนั้นอีกนะ เดี๋ยวมึงบอกมันชุดนั่นเลยจำนั้นนะ จากเดี๋ยวมึงบอกมันชุดมันดูเรื่องเลยนะเออ ห้าสี่สาม
เข้าตั้งประเทศ ไปเลยอยู่ดิ
เพื่อ
ยังเลย
เพื่อ เพื่อเจ้านี่ไง มันก็ตัวหลายแท้
อยู่ไสตัวกูเป็นทางมัน
ฮึ โอ้ยข่อยความหมายข่อยว่าเพื่อนเจ้านี่สร้างไหนมาเฮ็ดคือต่อครับต่อเนี่ยต่อใหม่แหม
มึงบอกที่ถูกได้ไหม
จักละแต่บ่ได้ขึ้นว่าเสียน รู้จักปานนั้น ตัดต่อ
นี่แหละค่ะ การขั้นตอนการถ่ายทำคลิปของเรา
ได้
ก็เป็นจั่งซี้ทุกอันน่ะค่ะ
ได้อยู่แต่ว่ามันหันบ่ได้เสียงที่มันมีเสียงที่ข่อยสอนไง มันมีเสียงที่ข่อยบอกสอนไง
ค่ะ วิธีการถ่ายทำคลิป short เราเนาะค่ะเนาะ ก็จะ เสี่ยเล็กเพิ่นก็จะเป็นผู้
เราไม่ใช่เสียงที่
อันนั้นให้ค่ะ
ที่รู้แบบว่าแล้วติดต่อมาบังคับ
เสี่ยเล็กคลิปหยังเนาะค่ะนี่
นะ
คลิปอิหยังเนาะค่ะ
คลิปสั่นครับ
คลิปสั้นแม่นบ่ค่ะ อันนี้อัน
ช็อตคลิปช็อต
คลิป short เนาะ อันเป็นใดค่ะพี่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 จงพี่กูด เราเฮ็ดอันนี้แล้วเป็นจั่งใดล่ะเอื้อยมีความรู้สึกแหม ค่ะ ค่ะ
เพื่อนถึงเด้อ
อันถามถึงรายได้เราเนาะพี่เนาะถามถึงรายได้เดะตอนนี้ก็ ก็อยู่ในระดับหนึ่งแล้วแม่นบ่ค่ะพี่ เออนี่การเริ่มต้นของเราเนาะค่ะพี่ เออแสดงว่าผู้ใดอั่นผู้ใดบ่มีอั่น ค่ะค่ะ เออเปิดใจแม่นบ่ค่ะเออห้าสิบแล้วบ่คือบ่เอาร้อยโลดอ้ายพี่อ้ายเออพี่อ้ายเจ้าเป็นจั่งใดเจ้าคือบ่เอาเต็มร้อยโลดเอื้อยหั้นน่ะเฮ็ดอันนี้ มันได้อยู่แล้ว
เจ้ามีหยังไอ้เกียรติฮะ
ฮะ
เจ้ามีปัญหาหยัง
อ้าวบ่มีครับย้านแล้วครับย้านแล้วย้านแล้ว
ฮะ เจ้ามีปัญหาหยังเจ้ามีปัญหาหยัง
โอ้เบิ่งโอ้โอ้
มีปัญหาหยัง
โๆๆๆๆเบิ่ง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 เออเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องซูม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 
เจ้ามีปัญหาหยังถามข่อยได้เลย โว้ยอันนี้อะไร
เอ้า
ไปก่อน
บ้านลูกพี่
ห้าสี่สามโอ้ยสู้นี่เนาะคันบอกว่าบังน้อยบังใหญ่นี่ปุ่นน่ะ
<laughs> มันอยู่แล้วลูกพี่เออ
ตัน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 โอ้ สู้นี่อยู่เพื่อบังน้อยครับแล้วสู้เฮ้ยมาดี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 
ได้ครับ
นี่เด
โอ้
้
ลูกพี่
เออใจใจเงายางเนื้อยางน้อยกูนั่นน่ะ
จัดให้เป็นแฟนเลย ครับผม
โอ้ สู้นี่อ่าเออได้การได้การได้การกันเนี่ยมีได้การเลย
เกียร์เกียร์ออกได้เลย
โอ้ ดึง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 เออจัง
เออ
เล็ก
ซั่นน่ะเฮ้ย
โธ่
นี่หยังล่ะ
มึงคือใส่น้องเขาคักแท้บักอันนี้
เอา
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้ากันบักลาทั้งสองนั่นแหละน้องจ้อยน้องกวาง
เอา
ไอ้
ที่มาบอกเขาเศร้าอยู่เขาจ้างเขาเจ้าเขาเสียหยานี่ไหม
เอาจ้างก็ตั้งว่าดอกอันนี้มึงกูเห็นมึงเฮ็ดตั้งแต่เช้ากูน่ะบักหลายนึงได้บักหลายนึง
เอา
โอ้ใส่ๆโอ้ก็ดูดูน่ะโอ
เออ้
ยกวางจ้อยมึงเนี่ยโอ้
ปวดขา
อุ้ย
มึงเนี่ยเบิ่งดูมึงเบิ่งดูนี่มึงใส่น้องเขากระดอกกระเดียดแต่บักอันนี้
คุ้มค่าเลี้ยงไปไหนใช่ไหม
มือละร้อยนี่นะ
โอ้ยนักเกียรติตู้จักยังมือละร้อยบ่เจ้ามา
แม่น
เจ้าไปเบิกลูกเบิ่งข่อยเบิดมือละบังไงบังน้อยกับแก้มอีกต่างหาก
เอาอันนั้นมันก็จิ๊บๆนี่มันก็ต้องเรียกเขาอยู่แล้วบักอันนี้
บ่
แม่น
เอ้ย
เป็นไงนะอันน้องกวางน้องจ้อย
ปวดแขนปวดขาเบิดแล้วครับ
โอ้ นั่น
อืม
เบิ่งดูพุ่นน่ะเบิ่งดูเบิ่งน้องเขาเบิ่งดู
อืม
แอว
มึงก็ใส่เกินไปโพดเล็กเบิ่งดู
โอ้
มึงคือบ่เฮ็ดเองซั่นน่ะบักอันนี้
เฮ้ย
แม่นแอวกูเสียแล้วบ่เฮ้ย
นั่น
ยังว่า
โอ้ยแอลเสียติ
เอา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 เด็กหน่อยมื้อนี่นักเกียรติมาเลยสูเปลี่ยนแผนมาสูนี่
เศร้ามีเศร้ามีเฮามีแห้งก่อนไปไปไปบักหลาทั้งสองนั่นแหละ
บ่ล่ะลูกพี่เจ้าก็ใช้งานซุมผมหนักเนาะ
ดูดู
นั่น
แหน่ยังบ่ได้เซาเมื่อยจักเทื่ออยู่
ห่าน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 
แม่น นั่นพื้นที่ออฟฟิศผมก็ยังบ่ได้กางจักเทื่ออยู่เบิ่งแหน่นั่น
นั่น
เจ้าอย่ามาบอกนักเกียรติมันฮอดแต่นั่นเด็ดเมื่อกี้ข่อยเพิ่งปลุกมา
นอนจังได๋กูก็เห็นเขาเฮ็ดเวียกอยู่บักอันนี้มึงบ่เห็นบ่นี่ซั่นน่ะ
เฮ้ยอิหยังวะ
มันก็เถียงไปในข้างๆกูคู่เนาะเบิ่งดูเขาเฮ็ดเวียกอยู่ซั่นเบิ่งดูได้ตั้งบักหลายหนึง
อิหยังวะ
ไปเฮาไป
อยู่ซื่อคัดสูบ่ต้องฟ้าไปคือลักษณะนี้สูบ่กันเล่นอยู่สิได้ออกจากช่องน้ำไปน้ำถอยขึ้นมานิดนึงคือพยายามคือว่าได้เกียรติให้ปึ๊บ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 มาให้ให้ให้ปึ๊บโอ้เอาบังเอารถเถอะนะย่างนี้มาได้ปึ๊บยายเกียรตินี่ไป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 กินข้าวไปกินน้ำเขาสิพาตัวที่สองคนไปย่า
เออ
ไปเลยนะไปเชื่อฟังมันเลยยังสิจมไปโอเคห้าสี่สาม ซุ่มนี่อ้อซอกเออมาหอดโอ้
โตนั่นล่ะใส่เวียกใส่งานเขาคักโพดเลยไปเว้าให้เขาเฮ็ดอิหยัง
อีหยัง
โอ้ย
เอ้าปกติปกติปกติจริงๆแม่เป็นอีหยังกระทางงานซื่อ
บ่แม่นดอกเบิ่งดูหน้าเห็นเฮ็ดประสันตั้งแต่โดดๆแล้วกูจ่อเบิ่งตำรวจอยู่บักนี่
โอ้ยคุ้มหมอละพออุ้ยยังมาหอดกระหายตะลัน
ไปโลดกูเบิ่งเองก็ได้ดอก
อุ้ย นึกไหล
เป็นไดน้องกวางน้องจ้อย
ปวดหลังปวดเอวแล้วครับ
อุ้ย
ขาหลุดขาลอยเบิดล่ะครับ
บ่อู้ยปวดปวดหม้องไหนเนี่ย
เดี๋ยวเจ็บขาเจ็บเอวปวดแขนนี่แหละครับ
อู้ไอ้เล็กใส่เวียกขนาด
ครับ
อื
มันขุดเบิดมื้อแหม
ม กวางก็คือกันบ่
แม่นครับปวดแขนปวดขา
โอ้ยเนาะเบิ่งดูเบิ่งดูโอ้ยพากันผิวบางๆบ่ดูเอกกับบางๆโอ้ยเนาะเบิ่งดู อืม ปะๆไปเซาเมื่อยกินน้ำเซามีเหือมีแรงก่อนค่อยมาเฮ็ดก็ได้ดอกภาษาเวียกนี่โอ้ยบ่ยากเฮาจ้างคนใหม่ก็ได้ปะๆๆเอาไว้นี่แหละ
ครับผม ครับ ครับ
บักเล็กมันสิกล้ามาเว้าให้หน้าบ่มาๆๆมาๆๆๆทั้งคู่ทั้งคู่ทั้งคู่มา เออ โอ้ยว่าจังจักหน่อยใส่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 โตมันบ่เฮ็ดอีหยังจักอย่าง
คัด